เราจะจริงใจกับลูกค้า เราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เราจะพิจารณาก่อนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เหมาะกับเขาจริงๆหรือเปล่า แล้วให้ลูกค้าตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ เป็นผู้จัดการสาขาเอ็มควอเทียร์ค่ะ เข้าหอแว่นตั้งแต่ปี สามสี่ จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ สามสิบสอง ปีค่ะ หลังจากเราทำงานมา สามสิบสอง ปีเนี่ยจริงๆเรามีความผูกพันกับลูกค้าค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าลูกค้าที่รู้สึกประทับใจเนี่ยจะมีหลายครอบครัวเหมือนกัน เขาทำแว่นให้คุณปู่มาก่อน แล้วก็มาทำให้รุ่นคุณพ่อคุณแม่ ก็คิดว่าคงได้ทำให้รุ่นลูกรุ่นหลานเขาต่อไปเรื่อยๆ มันให้ความรู้สึกว่าเรากับลูกค้าเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน เหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะเกิดปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับการมอง เขาก็จะกลับมาหาเราเพื่อบอกเราว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วนะเหมือนเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับลูกค้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะจริงใจกับลูกค้า เราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา เราจะพิจารณาก่อนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เหมาะกับเขาจริงๆหรือเปล่า ถ้าเป็นสิ่งที่เหมาะกับเขาเราก็จะทำให้เขา แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับเขาเนี่ยเราก็จะบอกเขาเลยว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วให้ลูกค้าตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า เนื่องจากว่าแว่นตาเนี่ยมันจะอยู่คู่กับชีวิตของลูกค้าท่านนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงดึกเลย การทำให้ลูกค้าใส่แว่นอันหนึ่งได้ อันนั้นหมายถึงว่าเราอะมอบความสุขให้กับคนคนหนึ่งเลย มันเหมือนกับมันไม่ใช่เป็นแค่งาน service หรืองานขาย แต่มันเป็นเหมือนงานที่เราสามารถสร้างความสุขให้กับคนทุกคนที่เข้ามาหาเราได้